สวัสดีครับบริษัทสยามคาร์พบกันอีกครั้งครับกับชัยสยามคาร์และทีมงานนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขามินบุรีครับพาท่านนะครับมาชมผู้ ที่มาดูรถกับเราและก็จัดไฟแนนซ์กับเราและก็ได้รถกับเรานะครับว่าจัดได้จริงไหมนะครับก็มาดูกันว่าอ่า อ่าลูกค้าท่านนี้นะครับจะเป็นใครนะครับ
ลูกค้าท่านนี้พิเศษยังไงคะพี่ชัย
ลูกค้าท่านนี้นะครับติดตามเพจของบริษัทสยามคาร์มานานแล้วครับตามมานานแล้วก็ประทับใจทั้งที่ว่าเคยไปออกรถที่อื่นนะครับแต่ก็ยังกลับมานะครับตอนนั้นรู้สึกว่ารถจะไม่ตรงสเปคนิดนึงก็คือไม่มีนะครับตอนนั้นแต่ก็ยังเป็นแฟนพันธุ์แท้เหนียวแน่นกลับมาเอาจนได้ได้คันนี้ในอีกหนึ่งปีเข้ามาครับ
ออกง่ายจริงไหมคะพี่ชัย
เขาออกง่ายครับเขาถึงมาไงครับแล้วดอกเบี้ยเป็นดอกเบี้ยพิเศษเขาถึงกลับมาที่นี่ครับไปดูผู้โชคดีของเราแล้วก็ชมรถในสาขามินบุรีกันเลยครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บริษัทสยามคาร์นะครับออกรถได้จริงฟรีประกันจริงนะครับ มาเลยครับมาตามผมมานี่คือโซน รถกระบะนะครับนี่เป็นสาขาหนึ่งนะครับเป็นสาขาหนึ่งนะครับยังมีอีกหลายสาขาทีเดียวนะครับ นี่
สาขาที่นี่อยู่ที่ไหนคะพี่ชัย
อยู่ที่รามคำแหงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับมาจากสุขาภิบาลสามนั่นเองนะครับ มีการสร้าง บี ที เอส อยู่นะครับ นะครับท่านที่มุ่งหน้ามาจากฉะเชิงเทราปราจีนบุรีอยู่ฝั่งนี้นะครับเข้ามานะครับที่มีนบุรีเลยครับเป็นหลักเลยนะครับเข้ามาทางฝั่งนู้นเป็นหลักเลยนะครับเข้ามาจากทางหรือจะมาจากทางโซนกรุงเทพหรือมอเตอร์เวย์จากอยุธยาก็ลงที่ถนนรามคำแหงนะครับแล้วเรามาดูดีกว่าว่า รถสวยจริงไหมที่ลูกค้าแฟนพันธุ์แท้ของเราติดตามเรามานะครับมาดูมาเจอกันดีกว่าครับ เรามาเจอกันดีกว่าลูกค้านะครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับเรารู้คุ้นเคยอยู่แล้วพี่เนทเนาะนะครับ
ครับ
เป็นยังไงครับพี่เนทมาออกแล้วก็ติดตามบริษัทสยามคาร์โดยที่ไม่ปล่อยเลยเป็นเพราะอะไรครับ
อ่าชอบความจริงใจครับ
อืมความจริงใจนะครับ
ครับผม
แล้วเราก็ความจริงใจนี้หมายถึงว่าเราดูแลให้นะครับเรามีศูนย์จริง
ใช่ครับ
เป็นศูนย์ของเราด้วย
ใช่ครับ
อ่าพี่เนทถึงถึงมั่นใจใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วเป็นยังไงครับฝากทางบ้านว่าออกเป็นยังไงมั่งครับ
ออกคนเดียวจบ แค่วันเดียวรู้เรื่องครับ
โอ้โหคุณเล็กครับ
นี่ ครับผม
ที่พี่เน็ตของเราเนี่ยลูกค้าน่ารักของเราได้รุ่นไหนไปครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ ๆ เลยนะครับผมมาในรุ่นของนิสสันนะครับผมนิสสันนาวาร่า Black Edition
โอ้โหเป็นตัวท็อป
นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ครับ
เป็น push start ด้วย
ใช่ครับผม
โอ้โหถือว่า option เต็มเต็ม
ครบคันครับอ่าพวงมาลัย
ครบคัน
multifunction หน้าจอ touch screen มาครบเลย
ใช่พี่พี่นึกของเราก็คือจริงๆแล้วเขาก็มีรถตัวท็อปเหมือนกันที่ขับอยู่นะครับเป็นอ่าโตโยต้าอัลติสนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ตอนนั้นก็คือ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้อยากความสะใจบึกบึนลุยๆใช่ไหมพี่เนท
ครับ ครับผม
เป็นยังไงครับถึงมาเลือกเอานิสสันนาวาร่ารุ่นนี้ครับ
พอดีทางครอบครัวเขาชอบคันนี้ครับก็เลยอยากได้นิสสันนาวาร่านะครับ
อืม ผู้บังคับบัญชาหรือเปล่าครับ
ครับผม
<laughs> มาถึงวันแรกแล้วก็ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าอ่าวันนั้นที่มาดูรถเนี่ยก็คือทางแฟนของพี่เนทเขามาดูแล้วถูกใจคันนี้มากเนาะ
ครับผม
แล้วก็ดูแล้วว่าถูกจะตามคันอื่นไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยครับ
เออเราเลยต้องจัดคันนี้ให้
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ได้รถจริงนะครับนะครับผมคุณอ่า
ครับผม ตัวนี้ก็เราก็จะพ่วงไปในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับผมที่ได้มานะครับผมฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าดำเนินการทุกอย่างนะครับนะครับแถมมีโปรอะไรเพิ่มเติมไหมให้พี่ชัย
อืม ดูแล
ครับผม
การดูแลรักษาสิ่งสำคัญคือการ service ครับ
ครับผม
เรามีศูนย์ service ให้
ใช่ครับผม
ตอบปัญหาของลูกค้ายามที่ลูกค้ามีปัญหา
ใช่ครับ
นะครับ นี่คือจุดเด่นของบริษัทสยามคาร์ของเรานะครับ
ครับผม
ที่เอาไว้บริการลูกค้า
ใช่ครับ
หลังจากที่ซื้อรถไปแล้ว
ใช่ครับผม
ไม่ได้ซื้อเลย
ครับผม
เรายังดูแลพี่เน็ตเราอยู่ห่างๆว่าเออพี่เน็ตมีปัญหาอะไรสามารถที่จะมาถามทางเราได้
ครับผม ครับ
นี่นะครับ นี่คือความอุ่นใจของพี่เน็ต
นี่
ครับ
ครับผม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าพี่เน็ตก็จะติดตามทางชัยสยามคาร์คือผมมาตลอดว่าไปส่งรถตรงนั้นรู้สึกจะรู้หมดเลย
เพราะเพราะเราผมติดตามพี่ชัยมาตลอดนะครับ
อ่า
นะครับนี่นะครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวถ้าถ้างั้นก็เดี๋ยวให้พี่เนทอ่าบอกกับทางบ้านว่า
นี่คือ อ่าสักหน่อยหนึ่ง
มามา สักหน่อยหนึ่งว่ามาสยามคาเอกสารเป็นยังไงออกรถใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับพี่เนท
อืม ครับ
อ่าอยากให้มาออกรถกันทุกคนนะครับ ที่สยามคาร์ออกออกคนเดียวจบภายในวันเดียวครับผม
อื
นี่
มน
นี่เป็นี่
นี่ครับ
นี่เป็นการตอบรับนะครับผม
ใช่ครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้รถคันนี้ครับสร้างเงินสร้างทองได้ข่าวว่าพี่เน็ตจะไปทำฟาร์มวัวด้วยนะครับก็
ครับผม ครับ
อ่า
ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรืองรุ่งเรืองมาทุกเงิน